วันนี้เป็นครั้งแรกที่2นายกรัฐมนตรีคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่กับนายกรัฐมนตรีรักษาการพบกันค่ะบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นนะคะมีการพบปะพูดคุยมอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดี และยังพาทัวร์ตึกไทยคู่ฟ้าด้วยก่อนที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเข้ารับหน้าที่ทำงานจริงในเร็วๆนี้ขณะที่ช่วงบ่ายจะเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยติดตามจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ค่ะหลายฝ่ายก็จับตาถึงประเด็นการพูดคุยระหว่างสองนายกรัฐมนตรีค่ะว่าจะมีการฝากงานต่อหรือไม่โดยเฉพาะในช่วงเวลาก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไปประชุมสภากลาโหมด้วยค่ะ นับเป็นครั้งแรกค่ะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลและขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าสถานที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีค่ะโดยไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรักษาการซึ่งทางสำนักโฆษกทำเนียบรัฐบาลก็เผยแพร่ภาพถ่ายนะคะนายเศรษฐาได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ในห้องโดมทองค่ะหลังมีการพูดคุยนานราว1 ชั่วโมงก่อนที่พลเอกประยุทธ์นะคะจะมอบแจกันดอกไม้แสดงความยินดีกับนายกคนใหม่ขณะเดียวกันค่ะยังมีภาพนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติว่าที่รัฐมนตรีในครม.เศรษฐา1เดินเคียงข้างนายเศรษฐาในตึกไทยคู่ฟ้าค่ะมีรายงานนะคะว่าพลเอกประยุทธ์ยังได้พานายเศรษฐาทัวร์ตึกไทยคู่ฟ้าด้วยบรรยากาศดูเป็นกันเองมีชี้นู่นชี้นั่นให้ดูรอบๆตึกไทยค่ะที่มีตึกบัญชาการนะคะที่ทำงานของรองนายกรัฐมนตรีตึกนารีสโมสรสถานที่แถลงข่าวของโฆษกรัฐบาลค่ะ คาดว่าประเด็นการพูดคุยคงจะมีเรื่องเกี่ยวกับการรับไม้ต่อในการบริหารประเทศและนายเศรษฐาอาจขอคำแนะนำด้วยยังเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่านายเศรษฐาขอเข้าพบก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะไปประชุมสภากลาโหมในช่วงบ่ายนี้น่าจะมีการพูดคุยงานกับนายกนะคะเรื่องของฝ่ายความมั่นคงเป็นไปได้อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องคนเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนค่ะส่วนในช่วงตอนกลับนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์ยังได้มาส่งนายเศรษฐาขึ้นรถอีกด้วยซึ่งต่างก็มีสีหน้าท่าทางอารมณ์ดีทั้งคู่นะคะบิ๊กตู่ก็พยักหน้ายิ้มหวานโบกไม้โบกมือลากันด้วยท่าทีหวานเจี๊ยบกันทีเดียวค่ะ